พิพิธภัณฑ์พระจุฑา ทุชลาราชฐาน ฝ่าฝืนปรับ 2,000
โอเคครับ
บรรยากาศ
กูไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะ
แสบตา นี่หล่อเกิน
ท่านขายหวยปะเนี่ย
หล่อเกิน
94น้องเลข94
94คืออะไร
ตัวข้างหลังนี่คือแบบ
ขายหวย
เกิน
ข้างหลังมีคนมาขายหวย
94ไหมครับ
ต้องถือ
เด็กกอกบอก
ที่มันเป็นแบบเนี้ย
เลข94
ไม่ใช่เปิด
เปิดคืออะไร
เปิดอยู่เลย
เลข94สวยนะครับ
เหมือนนะทาน
38นี่ไหม38
มันได้นะ
โอ้ยไอ้เฟิร์ส
ว่าไงไอจี
เหนียวอ่ะ
ก็เหนียว
ฟูจิดีใจมันจะจบแล้วอ่ะจะไม่ได้เจอ
อุ้ย
จีจะร้องไห้
อย่า
ดีละดีแล้ว
ร้องไห้
ไม่เป็นไรครับแต่ผมเจอโมจิตลอด
ไม่อยากอ๋อเพราะว่าอยู่ชั้นสองอะเหรอ
ใช่ใช่
ใช่แต่
มันเจอ เด็กลุกแล้วนั่งต่อ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่น่าเลย
คนละเวอร์ชัน
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ โอ้
ไม่ไหวแล้วมึงอย่าถ่ายกู ไม่ไหวแล้ว ไปเราไปขึ้นตรงนู้นกันดีกว่า ไปทางนี้
สมมติถ้ามันมีรถชนแล้วทนายฝั่งตรงข้ามชื่อพาทิตย์แก้วงามบอกได้เลยว่า100%
เจ๊ฝั่งนู้นสวยมึงต้องแพนมาทางนู้น
มีข้างล่างบอกให้เราด้วย
หมี โอ๊ย
เป็นที่แรกในประเทศไทยที่ท่านนั่งท่าที่สบายที่สุดค่ะ ทางด้านหลังนะคะจะมีผาม่านนาคค่ะ บ่อล้อหอยและเขามอค่ะ บ่อล้อหอยนะคะ เป็นการล้อเลียนหอยมือเสือขนาดใหญ่ค่ะ เขามอเป็นการตกแต่งหินด้วยสวนเล็กเป็นการตกแต่งสวนด้วยหินเล็กๆค่ะ เวลาฝนตกนะคะ น้ำจะไหลจากผาม่านนาคลงสู่บ่อล้อหอยและไหลลงสู่เขามออีกค่ะ
อันนั้นคือไม่ใช่ที่แรกใช่ไหมที่นั่ง
ดูเราตื่นเต้นกันเนาะ
แสดงว่าตอนนั่งทอดปลาหลังจากนี้
ว้าว
เพราะว่านั่งทอดปลานั่นก็สบายมากนะมีทอดปลาไปด้วย ท่านโคเท
อันนี้เท่มากจริงๆกู
ทรงเขาหล่อเท่
แม่งแบบเหมือนสถาปัตยกรรม
ไม่ได้ที่ทำมาใหม่หรอ
ใช่ทำมาใหม่ไง ก็ปังไหมล่ะทำเสาค้ำต้นไม้อะ
เล็กมาก
เชี่ยนี่อันนี้เท่มากเลยจริงๆถ่ายเลยมึงต้องดูไอ้หนึ่งในสถาปัตยกรรมที่คนเรียนแบบ
นี่สถาปัตย์
เอามาค้ำต้นไม้เป็นไงล่ะ
ทำแบบปกติไม่ได้
โรคอะไรสักอย่าง โรคอะไรสักอย่างและรักษาไม่หายหมอว่าต้องไปพักผ่อนที่อากาศดีๆเลยมาพักผ่อนที่นี่
ตอนนี้เราพบกับไอ้แดง
ค่ะหรือมหาดเล็กนะคะตักน้ำจากสระมหาโนดาตมาให้ท่านอาบทางด้านนี้ค่ะ และสาเหตุที่เห็นว่าไม่มีที่ปิดกั้นอะไรใดๆเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เคยเป็นเขตพระราชฐานชั้นในมาก่อนค่ะ ไม่มีผู้ใดสามารถเข้ามาได้ค่ะ ทางด้านนี้คือสระมหาโนดาตค่ะ เวลามองจากด้านบนนะคะ เราจะเห็นว่าสระนี้เป็นรูปหัวใจค่ะ
ไม่ใช่โรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลอะไรนะ
โรงพยาบาลอะไรไม่รู้ที่เราเรียนกับครูขวัญอะ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไรนะถ้าจะลงขนาดนี้
รามา
ถ้าจะขนาดนี้
อะไรกัดคอไม่รู้ว่าเมื่อกี้
ด้านในตัวเรือนก็จะจัดเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 5 ที่มีบนเกาะสีชังค่ะ จึงสั่งให้มีการสร้างสะพานนี้ขึ้น สะพานนี้นะคะมีพิธีการเปิดไม่เหมือนที่อื่นค่ะจะเป็นการตอกตะปูตัวสุดท้ายแทนการตัดริบบิ้นหรือเปิดผ้าแพรค่ะ
ลงน้ำกันดีกว่า
ทำไมเล็บยาวจังเลย ไม่ตัดเล็บอ่ะ
อ้าวนี่คือ อ้ำกูอยากทำท่าแบบพี่ไม้อะตอนที่วางแก้วอะ
ยังไงสิ
ไม้คี reference
นี่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ รัชดา
รัชดาสาขาสอง สาขาแรกอยู่ที่ลำปาง ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลาง ทะเลที่ไม่ใช่ทะเลหมอกเหมือนที่บ้านเรา แต่ว่าคือทะเลจริง
อย่า
ๆแล้วเรายังไม่ได้ร้องเพลงลูกทุ่ง
ใช่เดี๋ยวลองเพลงกัน1 2 3ไป
เมื่อสุริโย
ยำสนธยา
อีกรูปครับ1 2ยิ้มครับ
โอเค ขานี่
พิมพ์เขียน
โฟกัสยากจังเลยแล้ว
ครับครับสักหน่อยหนึ่ง ครับ
มันไม่โฟกัสอ่ะ
กูตะโกนให้มึงเหรอ
เท่าไรอ่ะ
Google น่าจะสวยกว่านะ
ตามนี้ครับตามนี้ครับเพราะว่าบางโลก็มาถึง150,000ครับมาถึงอยู่แล้วครับ
ร้อนไม่ไหวแสบตาด้วย
ใช่
เกลือก็เข้าเอ้ยเหงื่อก็เข้า
ครับเปิ้ลบอกว่าไม่เกินครับต่ำกว่าได้อยู่แล้ว
โอ้ย โอ้ยอะไรเข้าตา
ครับ
โอ้ย
ครับ
เข้าจริงเหงื่อเนี่ย
โอ้ยอะไรเข้าตา
ว่าแล้วต้องหลบ
ได้
โอ้ยอะไรเข้าตา
ครับผมครับพี่แม็กครับ
หลบดิหลบดิเอาดิ มาดิ
คนเหี้ย
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยเซนนิสัยไม่ดีอ่ะ
เซนทำไมเป็นคนแบบนี้
อะไรอ่ะ มึงให้สัญญาณอะไร ปิดกล้อง ปิดกล้อง
เย้เราไม่มีสิทธิ์เอาน้ำเปล่าไม่ใช่ห้องไม่ใช่ทานไปแค่ถ่ายอย่างเดียว รอแดงเดียวนะมึง
คืนนี้มีปาร์ตี้
คืนนี้มีปาร์ตี้ อยู่ในปาร์ตี้รอนั่งกับไฟเออร์
คืนสุดท้าย
เดี๋ยวถ้ามันไม่พอทำไงอะ
ปาร์ตี้เป๊ปซี่โซดานะครับ
เป๊ปซี่ เรือ เย่ จริงสิโซดา
จริง ใช่ไหมทาน
เอออะไรไม่รู้อ่ะมึงกินเองอ่ะกูไม่รู้เหมือนกัน ไป
ไล่แมงวันรอละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม กำลังวิ่งสลินทิพย์แต่กูวิ่งเร็วไม่ได้เดี๋ยวล้ม
ปวดเข่าแล้วเนี่ย
บอกสลินทิพย์ว่าวันนี้ SPS 11ระวังตาย
พลังบุญ
พลังเดินเพื่อบุญอะปวดเข่าเนี่ย
ดีนะกูไม่ไปอ่ะ
อ้าว
เขาไม่เปลี่ยนเหี้ยอะไรเลย
เขามีแต่เราเนี่ยแหละเปลี่ยนแล้ว
ทำไมเราเล่นใหญ่วะ
ได้วันทั้งวันใช่ไหมคะทั้งวันใช่ไหมคะ ไม่ได้วันเข้า เดี๋ยวกูเดี๋ยวโซ่โทรศัพท์มึงลงหน้าเดี๋ยวก่อนอุ้ยมึง
ได้ไหมอ่ะ เอาแล้วไม่เอาห่วงยางกันมาลาพนมเอ้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่เอาชูชีพไปแล้วนั่นน่ะ
ห่วงยางที่แบบ
ห่วงยางหรือห่วงใย ห่วงแต่ใคร
เขารู้ไม่บอกนะ เราพูดกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่อง
เฮ้ยของเด็ก ไอ้พวกนี้ดิ
ก็เด็กค่ะ
ขอยืมหน่อยได้ไหม
เด็ก18
กูนั่งท้ายนะ นั่งกับไอ้เฟิร์สอ่ะกูนั่งท้าย
นี่กุ้งล็อบสเตอร์
สีเดียวเออมึงก็นั่งกลางกันสองคนเลยเพื่อนแค่สอง
อยากเป็นแตงโมอยากเป็น
มึงเอานี้ไปไหม
เอาไปเล่น เล่นได้เหรอ
เล่นอะไรวะ
อันเนี้ย
นี่ไง หัวนี่ได้ได้เหรอค่ะของห่วงยาง
แต่300นะ
300เลยนะ
ถามเจ้าของเลย ลุงเด็กลากเรือลูก
อ๋อเด็กล่าเรือหรือว่าเด็กล่าลี
ไอ้เด็กพวกนั้นมันจ่ายตังค์แล้วนะมีสองอัน
พวกไหน
เนี่ยไอ้แก๊ง8คนปวดประสาทอยู่เนี่ย
ปวดประสาท
มาลงน้ำมา
ไปเลยดุดลงไปเร็วเร็วเขาเรียกเราแล้ว
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไปเอาห่วงยางเล่นห่วงยางเขาไปเอามาเล่นดิเออ
จริงเหรอลุง
ฟรีให้ฟรี
ใช่ไหมคะ
ป้า ปีก
ป้าคนสวยขา
ขาแล้วคนสวย80ค่ะ
น้องคนสวย80ค่ะ
เพื่อ
ไม่เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนชีวิตกันแล้ว
ไปกัน4 คน
มึงมาถ่ายสารคดีเหรอ สารคดีลูกลิง
ลูกลิงอุรังอุตัง
ช่วยตั้งชื่อคลิปหน่อยดิ
สารคดีลูกลิงอุรังอุตัง
ไข้ที่ชนไง
คนนี้ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
มึงแต่มันไม่เป็นปราสาทหรอก
มึงก็ไปเอาน้ำมาผสมเชื่อกูเอาน้ำผสมนิดนึงไปตักมาเร็วไปตักมา ไม่ไปอ่ะ
4 คนอ่ะ
มันได้8 คนเลย
เออมันได้8 คน
จะ8 คน
เป็นเรือเตวอ่ะ
ก็คือแจวมาต้มจืด
น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจว
ได้แล้วมันน้อยไปเยอะ มันไม่นัวไง
เราต้องไปเล่นใกล้ๆน้ำปะ
นี่มันอยู่ที่ฝีมือ
นี่ไปทำอะไรเกาหลัง
ไปเอาน้
ว้ายกระจอกมากเลยโยโชว์สิเรายังได้อยู่
เออเอาปะ
ำอะไร
เนี่ยเราจ่ายไปแล้ว
เราจ่ายไปแล้วไม่ได้อยู่เหรอ
เออเขาบอกว่าเล่นกันทั้งวัน
บอกป้าเขา
เอาก่อน เขารู้จักกันไหมเนี่ย
ป้าคนสวยค่ะถ้าจ่ายไปแล้วเล่นได้ทั้งวันเลยนะ
บอนั่นฟรีนะ สลับอะไรคะ แปรบอเส้นไปก่อน
เอาเลยเอาเลย
มาสิงอาสา
กู้ภัยทางน้ำ
เล่นอีกละ
มีอะไรทำไง เรามันเป็นสายลุยไงลุยน้ำลุยไฟ
มึงของมึงอ่ะอีเนี่ย
เอาเนี่ย
มันดี
ไม่เป็นไรใส่แค่พอเป็นพิธีเอายศมึงอะ พิธีมีตัง ใส่ของเด็กนี่หรอ
อีวี
แต่เขินขึ้นนมไหมนะ ก็บาหานี่แหละ อันนี้ที่เก่ามึง อันไหนไม้ไผ่อ๋อไม้ไผ่อยู่นู่น
ใช่ไม้ไผ่มันหมดแล้ว
อันนี้ได้ไหม
อดเล่น
จะได้ฝั่งเดียวนะ
อดเล่น
ไม่เอานี้ก็ได้
อดเล่น อดแล้วเราพวกมึง
ไม่ตามแล้ว คนน่ากลัวอีหรอ มึงเหมือนหมา กูถ่ายแล้วกูเหมือนหมาเล่นน้ำอ่ะ
จะไม่ลงแล้วนะไอ้เหี้ย
ลงเดียวไม่เป็น ใครไม่เปลี่ยนเป็น ใครเปลี่ยน ก็ใครไม่เปลี่ยนเป็น ว้าวเป็น ไม่ใช่สองคนสองคน ว้าวเป็น ขอบคุณเป็น
ตายเนี่ย ได้มุมนะมุมดาวไม่สวยหรอกพอ โมเมนต์ลูกเชื่อกู
เอาเราไม่ออกน้ำอ่ะ
เขามาแล้ว
มันต้องใกล้ๆกับน้ำมันจะได้ตัว แต่มันก็จะโดนกัดเซาะ
สรุปตรงไหน
เยอะไป
ใกล้ๆ
เกือบกิน โอ๊ย อย่าแน่
แล้วนี่ก็พัดแรงจังล่ะ อันนี้เอาไว้ทำอะไร เป็นไง เป็นไง
โอ๊ยกูกลัวมันพัด Oh no!
โอ้ อีกระโปก
ไปสองแล้วเหรอ จะเริ่มยังอ่ะ
อีก3 นาทีจะบ่าย 2แล้ว
เลิกคนครบเหอะ
เออ กูก็ปวด
ไปห้องน้ำก่อนไหม
ปิดคลิปดิ
ปิด